รณี เห็น
ตามที่ข่าวออกเนี่ยบอกว่าจะมีการ
สื่อมวล
แจ้งความในข้อหาแจ้งความเท็จ จึงมาแสดงตนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ ว่าเราไม่ได้กระทำความผิดตามที่มีการแจ้งข้อกล่าวหา หรือแจ้งความ ใดๆทั้งสิ้น นะฮะแล้วก็มาแสดงตนให้เห็นว่า ไม่ได้หลบหนีไปไหนยังอยู่นะครับหากต้องการที่จะให้มาให้การก็ติดต่อไปก็แล้วกัน นะครับ อย่าเพิ่งออกหมายจับเลย
แน่นอนแล้วไม่หนีไปไหน รับรองแล้วพี่ไม่เคยมีความผิดอะไรเลยด้วยยินดีให้สอบสวนและสืบด้วย อ๋อพี่รวบรวมแล้วค่ะ รวบรวมแล้วค่ะ สิ่งที่พี่ตอบอะไรไปแล้วเป็นความจริงหมด พี่ยืนยันนะคะน้อง
ขณะเดียวกันนายสงกรานต์ อัจฉริยทรัพย์ ประธานเครือข่ายบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ได้พาพ่อแม่ของน้องก้อยเดินทางเข้ามาร้องทุกข์อดีตนายจ้างที่กองปราบด้วยเช่นกัน ก่อนจะเดินทางไปที่สน.ประชาชื่น เพื่อนำมอบหลักฐานสำคัญที่เชื่อว่าพ่อแม่ของน้องก้อยไม่ได้กระทำความผิดให้กับพนักงานสอบสวนพิจารณาปล่อยตัว โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ด้วยนอกจากนี้จะมีอดีตลูกจ้างของหญิงไก่อีกหนึ่งรายเข้ามาขอความเป็นธรรมและร้องทุกข์กล่าวโทษ เพื่อให้กองบังคับการปราบปรามดำเนินคดีต่อหญิงไก่ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน ซึ่งทางหญิงไก่เองกำลังรอดูท่าทีว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีนายสงกรานต์ทนายความคู่กรณีหรือไม่ ธนัชชาสังคงรายงานจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ
ป๊า ด กี้มึงเชียร์หญิงไก่เปล่าวะ
วิ่งมาแล้วบอกว่าไม่เคยที่จะมีความสนิทสนม